ผลงานเกิดขึ้นเท่ากันนะครับ แต่รายได้เนี่ยต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ สองเท่า สามเท่า หรือ สี่เท่าเลยนะครับ คุณคิดว่าถ้าจะทำธุรกิจทั้งทีเนี่ยคุณต้องการรายได้แบบไหนที่จะคุ้มค่ากับการเริ่มต้นและความสำเร็จของคุณ เพราะยิ่งมีศูนย์ธุรกิจมาก ก็ยิ่งมีโอกาสในการสร้างรายได้แบบรายวันมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สวัสดีครับ ผมน้อยครับ น้อย เอส ที น้อย นักการตลาดและที่ปรึกษาธุรกิจ J&C Online นะครับ สำหรับวิดีโอนี้เนี่ย ผมจะมาคุยกันในเรื่องของความแตกต่างของรายได้แบบรายวัน ในกรณีที่เราร่วมธุรกิจกับบริษัท Join Coin เนี่ยมากกว่า หนึ่งศูนย์ธุรกิจ เพื่อที่ว่าเราจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ายิ่งมีศูนย์ธุรกิจมาก ก็ยิ่งมีโอกาสในการสร้างรายได้แบบรายวันมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่า หนึ่งศูนย์ธุรกิจเนี่ยมีโอกาสในการสร้างรายได้ตั้งแต่วันละ หนึ่งพัน สูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อ หนึ่งศูนย์ธุรกิจ และบริษัทกำหนดไว้อีกว่า หนึ่งคนหรือ หนึ่งรหัสบัตรประชาชนเนี่ยสามารถร่วมธุรกิจได้สูงถึง สิบห้า ศูนย์ธุรกิจนะครับ แต่ในส่วนของการสร้างรายได้แบบรายวันเนี่ยถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ชมวิดีโอหรือยังไม่เข้าใจวิธีการในการสร้างรายได้แบบรายวันกับ Join Coin เนี่ยผมทำวิดีโอแยกไว้ให้ต่างหากแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ชมไปดูก่อนได้นะ กับวิดีโอการสร้างรายได้แบบรายวันกับ Join Coin หรือ J&C เพราะว่าเราจะได้เห็นกระบวนการหรือว่าที่มาที่ไปของรายได้ นะครับ แล้วค่อยกลับมาดูวิดีโอนี้จะเข้าใจมากขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการสร้างรายได้แบบรายวันระหว่าง หนึ่งศูนย์ธุรกิจกับ สามศูนย์ธุรกิจ เพราะว่าจำนวนตรงนี้ต่างกันไม่เยอะ เข้าใจง่ายแต่รายได้เนี่ยต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งศูนย์ธุรกิจก่อน สร้างได้ สองสายงานหรือ สองทีม นะครับ และ สามศูนย์ธุรกิจเนี่ยสร้างได้ สี่ สายงานหรือ สี่ ทีมนั่นเองนะคือเรามองง่ายๆตอนนี้ก็แตกต่างกันแล้วนะครับ เมื่อมีผลงานเกิดขึ้นนะฮะ เอาแบบเท่าๆกันก่อนนะ เริ่มต้นที่ สอง สายงาน แล้วก็แต่ละสายเนี่ยมีผลงานเกิดขึ้นสายละ หนึ่ง หน่วย หรือ สามพันสี่ร้อย คะแนน นะครับ ในกรณีที่เป็น หนึ่งศูนย์ธุรกิจนะครับ ก็ต่อสายงานได้ปกติเลยนะ สายหนึ่ง ขวาหนึ่ง จับคู่ได้ หนึ่ง คู่ บริษัทก็จ่ายคอมมิชชั่น หนึ่งพัน บาท และถ้าเกิดแบบสามศูนย์ธุรกิจล่ะ ก็ต่อสายงานซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง ศูนย์ที่หนึ่งเนี่ยก็จับคู่ได้หนึ่งคู่ บริษัทก็จ่ายคอมมิชชั่น หนึ่งพัน บาท อ่ะ ก็เท่ากันนี่นะอ่ะใช่ครับ เพราะว่าสองสายงานเนี่ยจับคู่ได้แค่หนึ่งศูนย์ธุรกิจเท่านั้น หากว่าทำแค่หนึ่งศูนย์เนี่ยมันก็ต่อสายงานได้พอดีเลยไง ซ้ายขวา แต่ในกรณีสามศูนย์เนี่ยจับคู่ได้แค่ศูนย์ที่หนึ่งศูนย์เดียวก็จริงนะ แต่ศูนย์ที่สองและศูนย์ที่สามที่เป็น จี ดี แล้วเนี่ยก็จะดักคะแนนไว้รอจับคู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้ววันต่อมาเนี่ยก็มีผลงานเกิดขึ้นอีกซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งนะฮะ แต่ถ้าเกิดแบบหนึ่งศูนย์เนี่ยก็ต่อปกติได้เลย ซ้ายขวาก็มีผลงานซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งจับคู่ได้หนึ่งคู่ บริษัทก็จ่ายคอมมิชชั่นอีก หนึ่งพัน บาท นะครับ แต่ถ้าหากเป็นแบบสามศูนย์ธุรกิจเนี่ยเราสามารถที่ทำสายงานเพิ่มได้อีกสองสายนะ ก็ต่อฝั่งขวาของศูนย์ธุรกิจที่สอง แล้วก็ต่อฝั่งซ้ายของศูนย์ธุรกิจที่สาม คือเมื่อต่อสายงานเพิ่มแบบนี้แล้วนะฮะ ก็จะส่งผลให้ศูนย์ที่สองกับศูนย์ที่สามเนี่ยจับคู่จากคะแนนได้เหมือนกัน นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูศูนย์ที่สองก่อน ศูนย์ที่สองเนี่ย มีผลงานฝั่งซ้ายที่ดักคะแนนไว้ก่อนหน้านี้ละหนึ่งหน่วย แล้วก็ต่อฝั่งขวาเพิ่มมาอีกหนึ่งสายงานอีกหนึ่งหน่วย ก็จับคู่ได้ซ้ายหนึ่งกว่าหนึ่งจับคู่ได้เท่าไหร่ฮะหนึ่งคู่ ศูนย์ที่สองก็รับ หนึ่งพัน บาท ศูนย์ที่สามแล้วครับ ก็เหมือนกันนะครับ ศูนย์ที่สามเนี่ยมีผลงานฝั่งขวาอยู่แล้วหนึ่งหน่วยที่ดักคะแนนไว้ก่อนหน้านี้ แล้วก็มาต่อฝั่งซ้ายอีกหนึ่งสายงานมีผลงานหนึ่งหน่วย ก็จับคู่ได้อีกหนึ่งคู่ก็ศูนย์ที่สามก็รับ หนึ่งพัน บาท ในขณะที่ศูนย์ที่หนึ่งเนี่ยไม่ได้ทำอะไร ก็ได้กำไรไปด้วยนะครับ เพราะว่าคะแนนที่เกิดขึ้นใหม่นี้นะฮะเป็นผลงานที่อยู่ฝั่งซ้ายและขวาของศูนย์ที่หนึ่งด้วยครับ ส่งผลให้ศูนย์ที่หนึ่งเนี่ยจับคู่ได้ด้วยหนึ่งคู่ บริษัทก็จ่ายคอมมิชชั่นให้ศูนย์ที่หนึ่งอีก หนึ่งพัน บาทเช่นกันนะครับ คือคิดง่ายๆนะ ไม่ว่าคะแนนจะเกิดขึ้นชั้นไหนชั้นที่เท่าไรเกิดขึ้นกี่คะแนน เอาเป็นว่าศูนย์ธุรกิจไหนที่จับคู่ของคะแนนได้ ศูนย์นั้นก็มีรายได้ แค่นั้นเองนะครับ และสังเกตนะครับว่าตอนนี้เรามีผลงานเกิดขึ้นเนี่ยสี่หน่วย นะครับ แต่ด้วยความแตกต่างของสายงานเนี่ยก็ทำให้เรามีรายได้ที่ต่างกันนะครับสำหรับหนึ่งศูนย์ธุรกิจเนี่ยรับรายได้ไปเพียงแค่ สองพัน บาท นะในขณะที่สามศูนย์ธุรกิจเนี่ยรับรายได้ไปถึง สี่พัน บาท ทำงานเท่ากันนะครับ แต่รายได้เนี่ยต่างกันเท่าตัวเลยนะถ้าเป็นคุณคุณเลือกแบบไหนดีครับหนึ่งศูนย์หรือสามศูนย์ดีฮะ เมื่อทำไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ องค์กรเติบโตนะครับสำหรับหนึ่งศูนย์ธุรกิจเนี่ยก็ยังคงทำได้สองสายงานเหมือนเดิม และสามศูนย์ธุรกิจก็ยังคงทำได้สี่สายงานเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ผลงานไม่ได้เกิดขึ้นจากเราเพียงคนเดียวแล้วนะ แต่จะเกิดจากเครือข่ายผู้บริโภคที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เกิดเป็นพลังทวีคูณองค์กรเติบโต นะเมื่อองค์กรเติบโตเนี่ยบางคนเขาก็ซื้อกินซื้อใช้ นะครับบางคนเขาชอบขายเขาก็ขายได้หรือบางคนจะขยายเป็นธุรกิจก็ทำได้ เอาเป็นว่าคะแนนน่ะเกิดขึ้นได้ทุกรูปแบบเลยนะครับเอาเป็นว่าในวันนั้นๆนะมีคะแนนรวมทั้งองค์กรจากเครือข่ายผู้บริโภคของเราเนี่ยเกิดขึ้น สิบหก หน่วยแล้วกัน นะครับในกรณีหนึ่งศูนย์ธุรกิจเนี่ยก็ทำได้สองสายงานเนาะ ก็คิดซะว่าเกิดสายงานละแปดหน่วยแล้วกันนะครับสายแปดกว่าแปดจับคู่ได้เท่าไหร่ฮะแปดคู่บริษัทจ่ายคอมมิชชั่นให้เรา แปดพัน บาทแต่ในกรณีสามศูนย์ธุรกิจเนี่ย สิบหกหน่วยเหมือนกันนะ แต่สิบหกหน่วยนี้เกิดจากสี่สายงานสายงานละสี่หน่วยเอาให้เท่ากันไว้ก่อนนะจะได้คำนวณกันง่ายๆแล้วก็จะได้ตามกันได้ทันนะเนาะนะครับ เมื่อเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยสายงานละสี่หน่วยนะเรามาดูศูนย์ที่สามก่อน ศูนย์ที่สามเนี่ยจับคู่ได้กี่คู่ครับ สายสี่กว่าสี่จับคู่ได้สี่คู่ บริษัทก็จ่ายคอมมิชชั่นให้ศูนย์ที่สามเนี่ย สี่พัน บาท แล้วศูนย์ที่สองล่ะครับจับคู่ได้กี่คู่ ก็ซ้ายสี่ขวาสี่เหมือนกันก็จับคู่ได้สี่คู่ บริษัทก็จ่ายคอมมิชชั่นให้ศูนย์ที่สองเนี่ย สี่พัน บาท และศูนย์ที่หนึ่งล่ะครับจับคู่ได้กี่คู่ ลองสังเกตดีๆนะฮะผลงานที่เกิดขึ้นฝั่งซ้ายและขวาของศูนย์ที่สองเนี่ยเป็นผลงานที่อยู่ฝั่งซ้ายทั้งหมดแปดหน่วยของศูนย์ที่หนึ่ง และผลงานที่เกิดขึ้นซ้ายขวาของศูนย์ที่สามเนี่ย ก็เป็นผลงานที่อยู่ฝั่งขวาของศูนย์ที่หนึ่งทั้งหมดแปดหน่วย ก็ส่งผลให้ศูนย์ที่หนึ่งเนี่ยมีผลงานด้วยครับซ้ายแปดขวาแปดจับคู่ได้กี่คู่ครับ แปดคู่ บริษัทก็จ่ายคอมมิชชั่นให้ศูนย์ที่หนึ่งด้วยเท่าไหร่ครับ แปดพัน บาท รวมเป็นเงินสามศูนย์แล้วเนี่ย หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ต่างกันแล้วนะ ในกรณีที่หนึ่งศูนย์ธุรกิจเนี่ย รับคอมมิชชั่นเท่าไหร่ครับ แปดพัน บาท ผลงานเท่ากันนะแต่ในกรณีที่สามศูนย์ธุรกิจเนี่ยรับรายได้เท่าไหร่ฮะ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท นะครับคือผมชอบตรงนี้แหละไม่ว่าคะแนนจะเกิดขึ้นชั้นไหนชั้นที่เท่าไหร่เนี่ยเราได้ด้วยทั้งหมดไม่มีการแบ่งเปอร์เซ็นต์ไม่มีการจำกัดจำนวนชั้นด้วยนะครับเห็นไหมครับว่าผลงานเนี่ยเกิดขึ้นเท่ากันนะครับแต่ถ้าหากว่าเราวางแผนทำสายงานไว้แตกต่างกันตั้งแต่แรกเนี่ยรายได้ก็แตกต่างกันด้วยคราวนี้ก็น่าจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับว่าจะเริ่มต้นทำธุรกิจกับ Join Coin กี่ศูนย์ธุรกิจดี หนึ่งศูนย์ธุรกิจ สามศูนย์ธุรกิจ เจ็ดศูนย์ หรือ สิบห้าศูนย์ธุรกิจดีครับ ถ้าหากว่าทำ สิบห้าศูนย์ธุรกิจนะครับสามารถที่จะทำได้ สิบหก สายงานนะ มีโอกาสสร้างรายได้ตั้งแต่วันละ สามหมื่นสองพัน บาท ถึง สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน สูงสุดที่ หกล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน เยอะไปไหมครับ พอไหม ทำไหวไหมฮะ ถ้าเยอะไปนะครับ เหลือเจ็ดศูนย์พอ ทำได้สูงสุดเนี่ยแปดสายงาน มีโอกาสสร้างรายได้แบบรายวันตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งแสนห้าพัน บาทต่อวัน สูงสุดที่ สามล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน พอไหมครับแบบนี้ เยอะไปไหม ถ้าเยอะไปไม่ไหว เดี๋ยวลดลงเหลือสามศูนย์ธุรกิจพอ ทำได้สี่สายงานนะครับ มีโอกาสสร้างรายได้ตั้งแต่วันละ สี่พัน ถึง สี่หมื่นห้าพัน บาท สูงสุดเนี่ย หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน เยอะไปไหมครับ เดือนละล้านกว่า ทำไหวไหม ถ้าเกิดเยอะไปอีก เหลือหนึ่งศูนย์ธุรกิจพอ หนึ่งศูนย์ธุรกิจทำได้สองสายงานครับ มีโอกาสสร้างรายได้ตั้งแต่วันละ หนึ่งพัน สูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน สูงสุด สี่แสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ ลองถามตัวเองดูนะครับว่าความฝันความสำเร็จของเราเนี่ยต้องการให้มีมูลค่าเท่าไหร่ และมีเวลาเหลืออีกมากน้อยแค่ไหนนะครับ บางคนเนี่ยต้องการรายได้เดือนละล้าน แน่นอนนะครับว่าเดือนละหนึ่งล้านบาทต้องเริ่มต้นอย่างน้อยสามศูนย์ธุรกิจ ในขณะที่บางคนบอกว่าฉันต้องการรายได้เดือนละสี่แสนก็พอแล้ว ถ้างั้นฉันเริ่มหนึ่งศูนย์ธุรกิจพอ อ่ะใช่ครับ ถ้าคิดอย่างนั้นก็ถูกครับ แต่ผมอยากจะถามเพิ่มว่าเรามีเวลาเหลืออีกเท่าไหร่เพื่อที่จะมีรายได้เดือนละสี่แสน สมมุติว่าหนึ่งศูนย์ธุรกิจเนี่ยการที่จะมีรายได้ออโต้รันเดือนละสี่แสนเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาสักสิบปี คำถามคือตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ สมมุติว่าอายุห้าสิบ อายุห้าสิบกับใช้เวลาสิบปีในการสร้างความสำเร็จและมีรายได้เดือนละสี่แสนห้า คุณไหวไหม ถ้ารอได้และทำไหวโอเคเลย แต่ถ้าหากว่าเราเพิ่มเป็นสามศูนย์ธุรกิจล่ะ และต้องการรายได้เดือนละสี่แสนเหมือนเดิม แต่จะย่นระยะเวลาความสำเร็จให้สั้นลง คุณคิดว่าแบบไหนน่าสนใจกว่ากัน จบแล้วครับ สำหรับความแตกต่างในการเริ่มต้นธุรกิจกับ Joy Coin มากกว่าหนึ่งศูนย์ธุรกิจนะครับ บางคนเนี่ยฝันใหญ่นะ อยากจะทำสิบห้าศูนย์ธุรกิจเลยเหมือนกับพวกเราเหมือนกับผมอย่างเงี้ย ผมก็ทำสิบห้าศูนย์ธุรกิจนะครับ เพราะผมมองว่าในเมื่อเราทำทั้งทีแล้วอะเหนื่อยครั้งเดียว เลยวางแผนไว้ตั้งแต่แรกเลย สิบห้าศูนย์ธุรกิจนะครับ แต่ถ้าหากว่าต้องการจะเริ่มต้น สิบห้าศูนย์ธุรกิจ แต่ทุนมันอาจจะยังไม่พร้อมทีเดียว ก็สามารถจองไว้ก่อนได้นะ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ลงทีเดียว สิบห้าศูนย์ธุรกิจ แต่ผมจองผังไว้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรามาคุยกันได้นะ ว่าในการเริ่มต้นครั้งแรกเนี่ยเราจะตัดสินใจเริ่มต้นที่เท่าไหร่ นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาวางแผนกัน แล้วเราสามารถจองแล้วก็สะสมคะแนนไปเรื่อยๆได้กระทั่งครบ สิบห้า ศูนย์ธุรกิจก็สามารถทำได้นะครับสำหรับท่านใดสนใจที่จะวางแผนร่วมธุรกิจกับ Joy and Coin เนี่ยลองดูนะครับว่าจะเริ่มต้นกี่ศูนย์ธุรกิจดีนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อมาพูดคุยกันได้นะครับ ตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลย ผมกับทีมงานพร้อมและยินดีให้คำปรึกษานะครับ เพื่อที่จะได้ดูแลผลประโยชน์ให้กับทุกท่านได้มากที่สุดกับผมน้อย เอส ที น้อย นักการตลาดและที่ปรึกษาธุรกิจ J&C Online ไว้เดี๋ยวเราคุยกันนะครับ สวัสดีครับ